10 ดาราดังในอดีตที่หลายๆคนจะต้องคิดถึงพวกเขา สวัสดีค่ะทุกคน หากใครนะคะที่อยู่ในยุค 90 เนี่ย ต้องรู้จักดาราสุดฮอตเหล่านี้แน่นอนค่ะ ถึงไม่มีโซเชียลมีเดียนะคะ แต่พวกเขาเหล่านี้ก็โด่งดังไม่แพ้ดาราในยุคนี้เลย มีแฟนๆติดตามกันเป็นจำนวนมาก แต่ปัจจุบันนะคะ ดาราสุดฮอตเหล่านี้เนี่ย อาจจะหายหน้าหายตาไปจากวงการกันบ้าง แต่คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนไปย้อนอดีตกันค่ะ ว่ามีใครบ้างที่เราเคยชื่นชอบกันในอดีต มาย้อนความทรงจำกันด้วยคนแรกเลยค่ะ หากพูดถึงพระเอกหน้าหวานนะคะ จะต้องเป็นผู้ชายคนนี้เท่านั้น ริวอาทิตย์ ด้วยความที่ใบหน้านะคะ หล่อเหลาแล้วก็หน้าใสมากๆ ทำเอาสาวๆสมัยนั้นเนี่ยนะคะ กรี๊ดกราดกันไม่หยุด แต่หลังจากที่โด่งดังอยู่ในวงการร่วมๆกว่า 10 ปีนะคะ ก็ได้หายหน้าหายตาไปมีครอบครัว ก่อนจะมีข่าวว่าเลิกราแล้วก็ตบตีกันนะคะ มาต่อกันที่พระเอกอีกคนนะคะ ที่ยิ้มทีเนี่ยใจละลายเลยล่ะค่ะ เรียกว่าสาวๆในยุค 90 เนี่ยคุ้นเคยรอยยิ้มของต่อนันทวัฒน์เป็นอย่างดี ปัจจุบันนะคะได้หันไปทำธุรกิจแบบเต็มตัวค่ะ พร้อมกับดูแลลูกสาว2คนแบบเต็มเวลา แต่ก็ยังพอมีงานพิธีกรให้เห็นกันอยู่บ้าง สายฟ้าเศรษฐบุตร หนึ่งในแก๊งเพื่อนรักของแอนทองประสม อยู่ดีๆก็หายจากวงการไปเรียนต่อซะอย่างนั้นค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะได้ผันตัวไปเป็นนักธุรกิจแบบเต็มตัว แฟนๆยุค 90 ก็เลยไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาของเขาสักเท่าไหร่ค่ะ จากอดีตดาราสุดฮอตนะคะ เมื่อเวลาเปลี่ยนทำให้โก้ นฤเบศ ขยับตัวเองจากงานเบื้องหน้าไปทำธุรกิจส่วนตัว และงานเบื้องหลังแทนนั่นเองค่ะ ซึ่งหลังจากแต่งงานมีครอบครัวก็เริ่มจริงจังกับธุรกิจของตัวเองมากขึ้น ปัจจุบันนะคะ นอกจากจะทำธุรกิจขายอาหารเป็นอาชีพหลักแล้ว ก็ยังไม่ได้ตัดขาดจากงานในวงการซะทีเดียวค่ะ ยังคงทำเบื้องหลังเป็นผู้ช่วยผู้กำกับพิธีกรภาคสนาม รวมถึงงานละครอยู่บ้าง แต่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตากันสักเท่าไหร่ค่ะ ใครคิดถึงก็รีบไปอุดหนุนร้านผัดไทยของโก้นฤเบศกันได้นะคะ มาถึงหนุ่มคนนี้กันบ้างค่ะ หลายคนแทบจะนึกหน้าไม่ออกกันไปแล้วด้วยซ้ำ สำหรับโชคชัยเจริญสุข นักแสดงหนุ่มในอดีตที่หลายคนคิดถึง ซึ่งภายหลังนะคะที่เขาหันหลังให้กับวงการบันเทิง เขาก็ได้ก้าวเข้าสู่ธุรกิจอาหารอย่างเต็มตัว แถมยังมีธุรกิจจักรยานอีกด้วยนะคะจอยสิริรักษ์ผ่องโชค นักแสดงสาวมากฝีมือที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตา ซึ่งหลังจากไปเซอร์ไพรส์คนดูเป็นหน้ากากหงส์ดำในรายการ The Masked Singer หน้ากากนักร้องซีซั่น 2 นะคะ ก็ทำให้ชื่อของเธอถูกพูดถึงขึ้นมาอีกครั้ง แม้ก่อนหน้านี้นะคะ เธอจะมีอาการป่วยหลายโรครุมเร้าเลยล่ะค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยหายเป็นปลิดทิ้งแล้ว และพร้อมกลับมาให้แฟนๆหายคิดถึงแล้วล่ะค่ะ ส่วนสาวสวยคนนี้ค่ะ แม้จะหายหน้าไปจากวงการบันเทิงหลายปีแล้ว แต่ชื่อของต่ายสายธาร ในฐานะดาราใจบุญก็ยังคงถูกกล่าวขานถึงแทบจะตลอดเวลา โดยเฉพาะกับงานอาสาสมัครกู้ภัย ที่เธอเคยทำมาแล้วกว่า 10 ปีค่ะ เรียกว่ากลายเป็นงานประจำไปแบบไม่รู้ตัวเลย กลายเป็นต้นแบบให้หลายคนที่ทำงานอาสากันมากขึ้นด้วยค่ะ ปัจจุบันนะคะ ต่ายสายธารมีธุรกิจส่วนตัวค่ะ แล้วก็ยังคงรับงานในวงการบันเทิงให้พอหายคิดถึงกันอยู่บ้าง คราวเดียจักรพันธ์ อีกหนึ่งสาวที่หันหลังให้วงการบันเทิงทั้งที่ยังโด่งดังแบบสุดๆ เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตครอบครัวของตนเอง แต่สุดท้ายก็เลิกรากันไปค่ะ จนกระทั่งได้พบรักใหม่ ที่ต้องบอกเลยว่าหวานและหนักแน่นกว่าเดิมมากๆ ล่าสุดนะคะ กลับมารับงานละครอย่างจริงจังแล้ว และเตรียมมีผลงานให้หายคิดถึงด้วยค่ะ อดีตนักแสดงสาวอีกหนึ่งท่านค่ะ ที่หายเงียบจนหลายคนสงสัยว่าหายตัวไปไหนนะคะ ราโมน่า ซาโนลารี หนึ่งใน3สี่พี่น้องที่โด่งดังอย่างมากในอดีต แต่หลังจากนั้นไม่นานก็ตัดสินใจหันหลังให้กับวงการบันเทิงไปใช้ชีวิตครอบครัวที่สหรัฐอเมริกา จนกระทั่งพบรักกับแฟนหนุ่มและมีลูกชายด้วยกันถึง2คน โดยส่วนใหญ่ครอบครัวใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาค่ะ เลยทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นข่าวของเธอสักเท่าไหร่ ในสมัยที่ดาราลูกครึ่งกำลังมาแรง นักแสดงสาวอย่างคาเรนคล่องตรวจโรค คือดาราสุดฮอตในยุคนั้นด้วยค่ะ ด้วยหน้าตาที่น่ารัก รอยยิ้มที่เป็นเอกลักษณ์ เรียกว่ายุคนั้นเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักสาวคนนี้เลย ปัจจุบันนะคะ เธอได้กลายเป็นคุณแม่ของลูกสาวที่แสนจะน่ารัก พร้อมด้วยสามีที่แสนอบอุ่น ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายกับครอบครัว โดยหันหลังให้กับวงการบันเทิงแบบเต็มตัวไปแล้วค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับ 10 ดาราสุดฮอตในอดีต แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดถึงใครกันบ้างเอ่ย คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนละค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ